สวัสดีครับเพื่อนๆผมชวิทย์ เลิงนกทานะครับ ลำโพง SKG นะ ก็เปิดไม่ติดเลยนะครับ สวิตช์พังไหมนะครับ LED เปิด <laughs> โอ้ย ตรงนี้ก็เป็นอะไรน้อเนี่ย ถ้าชาร์จจะแดงนะ แต่เขียวนี่ก็น่าจะเต็มหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็ ไม่ติดนะครับ ถ้าติดแล้วก็จะมีตัวอักษรขึ้นมาตรงนี้นะฮะ เอามาดูนะครับว่าเป็นเพราะอะไร แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็แดงบ้างไม่แดงบ้าง เป็นเพราะอะไรเนาะ ที่ชาร์จหลวมไหม ก็ไม่ใช่นะครับ เอามาดูนะครับว่าทำไมนะเป็นที่สวิตช์นี้หรือเปล่านะครับนะ ตอนนี้เปิดไฟเนาะนี่ เป็นที่สวิตช์ไหมนะครับ มาดูครับ โอ้ย เปิดเครื่องมาเพื่อนเอ้ย แล้วทีนี้ก็ใช้จิตวิเคราะห์ แล้วก็บ่นพึมพำในใจ เฮ้ย ซ่อมไปยังไงน้อไป <laughs> ได้สันเนาะ ไม่รู้จะซ่อมไปยังไงนะเพื่อนนะ ไม่รู้จะทำยังไงล่ะครับ เอายังไงดี เฮ็ดจังไดน้อบัดนี้เนาะ เฮ็ดจั่งใดนายนี่ เอาไหนไอ้ ภาคใจไฟเสียบ่ ลองหน่อยเนาะ กูรู้เพิ่นว่าภาคใจไฟเสียเด้บัด เอามาลองวัดไฟดูนะครับเพื่อน จับกาวไปเส้นหนึ่ง ฮะ เป๊ะเลยบ่ จับกาวแล้วนะเนี่ย มิเตอร์ ค่าจ่ายไฟ 15 โวลต์นะครับ ที่มาจากแจ็คอะแดปเตอร์ชาร์จเสียบเข้ามาแล้วเป็นไฟสีเขียวนะ นี่คืออะแดปเตอร์ชาร์จเสียบเข้ามาตรงนี้ลองวัดไฟดู นะ 15 โวลต์นะ เห็นไหมครับ ทีนี้ในการชาร์จแบบนี้มันจะผ่านตัวต้านทานตัวหนึ่ง แล้วก็มาที่ขั้วแบต ตัวต้านทานก็น่าจะอยู่ตรงนี้นะ ใช่ไหมเนี่ยขาวๆนี่นะ ขาวๆนี่นะ วัดดูหน่อย นะครับ 15 นะ อีกฝั่งหนึ่งเท่าไหร่ ก็ 15 นะ เข้ามาที่แบตเท่าไหร่ เข้ามาที่แบต 15 นะ ก็แสดงว่าเดี๋ยวนี้ไฟเข้าแบตแล้วนะ แล้วทีนี้ก็มาดูที่สวิตช์นะ สวิตช์ก็มี2ตัว ตัวนี้ก็เปิด LED ตัวนี้ก็เปิด on นะ power ของเครื่องนะครับ วัดขาใดขาหนึ่งดูไฟสิอ้ายไฟทำไมน้อยจัง อีกฝั่งหนึ่งสิอ้าวไฟทำไมน้อยจัง นี่ไงเห็นไหม เห็นไหมครับ มันน้อยจริงๆนะเนี่ย ถ้ามันน้อยแบบนี้ก็คือมันไม่มากนะเพื่อน เห็นไหม มากี่โวลต์นะ แม้2โวลต์เนี่ย นี่ก็2โวลต์นะ แล้วไฟมันหายไปไหนนะครับ ทั้งที่ไฟที่แบตก็มีนะครับไฟที่แบตเตอรี่ก็มีเนี่ย เห็นไหม15เนี่ย นะครับแต่มาถึงสวิตช์ตัวนี้เนี่ยก็แค่นี้เนี่ย ลายวงจร ขาดหรือไม่อย่างไร ไม่มีอุปกรณ์อื่นใดหรือไม่มี R ฟิวหรือไม่ นะครับ <laughs> เอาไงครับ เอายังไงครับเพื่อน เนี่ยนะเข้ามาตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้นะครับ สวิตช์นะครับ SW นี่นะ ตัวนี้ก็คือ เส้นที่มาสวิตช์บางครั้งบางทีปลั๊กตัวนี้มันหลวมอย่าลืมวัดดูตรงนี้ด้วย เห็นไหมครับว่าเท่าเดิมนะเพื่อนเท่าเดิม เห็นไหมครับ ปกติมันต้องได้ไฟนี้นะ แล้วทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้ช่างวิทย์เราจำตรงมาได้ไหมไม่ได้เราต้องดูก่อนลายวงจรมันไปยังไง มาลักไก่แบบนี้จำมานี้เลยถ้าเกิดว่าลายวงจรมันขาดอยู่ตรงนี้จริงมันก็ได้แหละแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่หรือว่าสวิตช์ตัวนี้ มันไม่ได้สั่งเปิดปิด ด้วยการที่เอาไฟตัวนี้มา มันก็จะพาให้วงจรมีปัญหาได้นะ ทีนี้นะครับ เราก็ต้องมาดูว่าลายวงจรนะเพื่อนๆมันจะเป็นดังที่ผมสันนิษฐานไว้ไหมเนี่ยนะ นี่คือปลั๊กของแบตเตอรี่นะ ซึ่งสีแดงเนี่ยมันจะต้องมาตรงนี้จริงหรือไม่อย่างไร ซึ่งมันก็ บังด้วยกาวนั่นน่ะกาวที่เขายึดตัว R นี่ไว้ มันจะต้องตามไปดูนะ ลายมันขาดหรือเปล่านะ อันนี้คิดว่านะคิดว่าเดาเอานะ แต่ผม เวลาจะทำอะไรก็ต้องถอดแบตเตอรี่นี่ออกก่อนเนาะ กันเขาช็อตกันเขาพลาดนั่นแหละ ทีนี้ก็ต้องจื่อจำเอา เขามาชนด้านนี้เนี่ยเวลามันหลุดออกมันจะได้ง่ายเนี่ยเขาไม่ได้เสียบเต็มนะเนี่ย นะครับมาดูว่าลายวงจรมันขาดไหม หรือว่ามันจะมีอุปกรณ์อื่นใดเสียหรือไม่มีฟิวส์มีอะไรหรือเปล่า มันต้องแกะออกมาไหม ถ้าไม่แกะออกมามันจะเป็นอย่างไรนะครับก็ประมาณนั้นนะเพื่อนนะ ใช้ตรรกะนะครับ เห็นเลย ต้องถอดออกมานะครับจะได้ดูง่าย บางคนอาจจะสงสัยว่าถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเดาเอาเนี่ยมันจะเป็นมืออาชีพไหม ไม่รู้หรอกครับ แต่ผมก็เดาจริงๆเลย ผมไม่ได้มีความรู้ความสามารถอะไรที่มันจะต้องอ่านขาดผมไม่สามารถเชื่อมจิตได้เลย ก็ได้แต่เดาแหละครับมาดูว่าเครื่องนี้จะเป็นยังไงเนี่ย ความสามารถบ่มีในโตก็ได้แต่เดาแล้วไอ้เอ้ยถ้าอ่านขาดมันก็ใครแน่นะ เนี่ยมันต้องใช้ความสามารถแบบนี้สิเวลาทำงานเนี่ย อันนี้โอ้ยอะไร ไม่ได้ใช้ความสามารถอะไรเลยก็หากินเพราะสำเนียง เนี่ยใช้ความสามารถนะเนี่ย ใช้ความสามารถทางด้านสายตานะสายตาต้องดีนะ สายตาไม่เห็นหงนี่แนะนำให้ ตัดแว่นนะ ใส่แว่นหนาๆหน่อยแล้วกันเพื่อนครับ หมุนตัวนี้ออกมานะเพื่อน สายตาซนแลนนะ ไม่ได้ตั้งใจมองนะเขาเรียกว่าชำเลืองนะ ผมเห็นทันทีเลยเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจมองนะครับ ตัวนี้ไหนมา ฟิวขาดไปแล้ว เพื่อนเห็นไหมดำๆเนี่ย โอ้ยไม่ได้ตั้งใจมองเลยเห็นเลยเนี่ย นี่ไง นี่เนี่ย อันนี้เป็นฟิวนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีตัวอักษรว่าศูนย์นะเพื่อน มันจะเหมือนตัว R นะครับนี่ ถ้าเกิดว่าผมต่อตัวนี้เข้าแล้วมันเปิดติดเลยเนี่ยแสดงว่า งานนี้ผมก็ไม่ได้ใช้ความสามารถอะไรอีกแล้ว แค่แกะออกมาเนี่ยชำเลืองเห็นนะเนี่ยสายตาซอนแลน เห็นเลยเนี่ย เดี๋ยวต่อตรงดู ถ้าต่อตรงมันจะควันไหมไม่เป็นไรมีเม็ด ต่อตรง R ตรงนี้นะ มาดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็เขี่ยกาวออกเพื่อนให้เพื่อนจะได้เห็นชัดๆนะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย แต่มันแอบอยู่นะครับมันแอบอยู่ข้างนี้แล้วก็มีกาวติดนะครับ เดี๋ยวลองต่อตรงเลยนะครับ นี่นั่นเพื่อนนะ แต่ว่าจะต่อตรงเลยเนี่ยก็ยังไม่นะเอาสนุกเอาสนุกเราทำสนุกเดี๋ยวเอาสายไฟตัวนี้ตอกมานะ เอาสนุกเอาสนุกเราสนุกกันเลย เห็นไหม ตัวเก่าไม่ได้ถอดออกนะมันอยู่ของมันดีๆ แล้วทีนี้ก็จะเอาสายนี้มาแตะกันนะเนี่ย โอ้ย มันต้องปอกสายนี้ก่อน เนี่ย ตัวนี้ก็จะเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมาดูว่ามันจะได้ไหมคือเดี๋ยวนี้เนี่ยมัน มันขาดอยู่ นี่ เอาดูกันไม่มีนะเนี่ยไม่ติดนะน่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวปอกสายนี้ก่อนนะ เห็นไหมครับ ปอกสายละมีคาถาคมอย่าแกล้งกันนะทีนี้ ถ้าใครมีคาถาคมอย่าแกล้งกันนะถ้าใครเชื่อมจิตได้ก็อย่าแกล้งกัน ทีนี้ก็จะเอาสายไฟตรงนี้มาแตะกันเป็นการต่อตรงไอ้เจ้าตัวต้านทาน มันไม่ใช่ตัวต้านทานนะมันเป็นฟิวส์นะตอนนั้นนะ เอามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร เอาอย่างไงไหมเนี่ย อย่างนี้นะ เอางี้นะเอางี้นะ ดูนะครับ มีคาถาอาคมอย่าแกล้งกันนะครับควนแท้ๆแล้วงานนี่ เมียดจีหลีอุ้ยนี่ไงโหลดเว้ย
Bluetooth mode.
เฮ้ยมันบลูทูธโหมดด้วย เฮ้ยมันไม่ทักทายอ่ะฮีนะ